ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมวัวลานของผู้ใหญ่แหลมไร่แตงทองนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่ท่านมีวัวแม่เหล่าวัวลานนะครับก็เพิ่งรู้ตอนที่มานั่งคุยกันนะครับ ก็มีตอนทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่ตอนนี้ทั้งลูก
ประมาณ200
รวมทั้งหมดทั้งลูกแอร์ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับทั้งลูกแอร์ด้วยนะครับเนี่ย
หน้าแม่ฟางนะตัวเดินนะตัวนวลนะ
ตัวนวลนี่ใช่ไหม
ครับแม่ฟางทอง
เดี๋ยวให้ดูแม่ฟ้านะครับ เนี่ยครับ
ที่กระดิ่งหูแม่ฟางเขาเฮียน
ครับครับ ตัวนี้ที่ว่าข้างๆกันตัวกำลังกินหญ้าดีเนาะ
ค้างตัวกินหญ้า
นะครับเนี่ยแม่ของไอ้ฟ้านะครับเนี่ย
นะแม่ฟาง ครับ
เขาให้ลูกไปกี่ตัวละแม่ฟางเนี่ย
ประมาณ6-7 ตัวแล้ว
เนี่ยไอ้ฟางตัวที่เท่าไหร่
ฟางตัวแรก
ตัวแรกเลยใช่ไหม
ฟางตัวแรกแล้วก็มาจมวกเพชร
มาจมูกเพชรอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็ จมวกเพชรก็ตักเตี้ยไปแล้ว เนี่ยแล้วก็น้องๆมันน้องไอ้ฟาง
ที่อยู่ข้างๆกัน
หน้ามอมครับหน้ามอมเนี่ยตัวที่ห้าน้ามาละห้าเราเนี่ย
อ๋อหน้ามอม อ๋อข้างแม่เขาเลยนะ
ครับ เนี่ย
เห็นละ
แล้วก็ตัวเขี้ยวนี้ตัวน้องเต้าก็
ตัวไหน
เนี่ยเขี้ยวทะเมียเนี่ยเขี้ยวหน้ามอมที่ก็ได้
อ๋อที่กระดิกกระสะบัดหัวนี่นะ
นี่ตัวริมสุดนี่
เนี่ย
ครับ
อ๋อตัวนี้อ๋อตัวนี้นะอ๋อกำลังมองหน้าตั้งตรงที่เรานะ
ตรงเนี้ย
อ๋อนี่ครับนี่น้องไอ้ฟางเนาะ
ครับเนี่ยน้อง
น้องไอ้ฟาง
ลูกมาเก่ง
ให้ลูกดีเลยใช่ไหม
ครับลูกดีเลย
เนี่ยโอ้เยอะมากนะครับคุณผู้ชมเนี่ย
แม่ยอดที่อยู่ก็เสียอาร์ตเขาจะงุ้มเลย ได้แม่นั้นๆลูก ดีๆได้ตัว
คือไอ้200กว่าตัวนี่เราคัดยังว่า
คัดแล้วนี่คัดแล้ว
แม่วิ่งทุกตัว
ครับ
ลูกออกมาวิ่งทุกตัวเนาะ
รับประกันได้เลย
รับประกันได้แต่เอาไปวิ่งตอนเล็กไม่ได้
ต้องใหญ่
ต้องไปให้อายุประมาณผัดฟันหมดแล้ว
ให้ พัดฟัน
ผัดฟันถึงจะเห็นผลงานเขาอ่ะ
ใช่ผลงานถึงจะแน่ชัด ถ้าทายฟันละ ให้เริ่มทายฟันสัก2 ซี่
อย่างที่เราคุยกันก็คือพ่อพันธุ์ที่เอามาทับเป็นพ่อพันธุ์
ได้
เหล่าวัวชนเนาะ
งัวชน ครับ
อยู่ในนี้มี
อยู่บ้านพ่ออยู่บ้าน
อยู่บ้านใช่ไหม ในนี้ไม่มีนะ
ครับ นี่มีพ่อมันไม่ใช่งัวชนตัวนี้ไม่ใช่งัวชน
เหรอ
พ่อเลิกอยู่บ้าน
อ๋อพ่อเดิมที่ว่าตัวแรกเลยเอามาตัวแรกเลยนะที่ว่าซื้อมา
ครับ ครับ
แต่ที่อยู่ในฝูงเนี่ยเวลาทับปัจจุบันนี้เอาทับนี่มีตัวไหนทับ
เอาตัวนี้มาทับก่อนครับ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวลายนี่นะ
ครับ
เนี่ยพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่วัวชนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมนี่เลยนี่แหละที่
เอามาไฟ
เขาเพิ่งอายุไม่เท่าไหร่นะยัง
เพิ่ง
3 ขวบเนอะ
ได้ 3-4 ขวบ
3-4 ขวบ
ประมาณเนี้ย
ทับเอาปล่อยฝูงทับนานยัง
ครับ เพิ่งได้ปีเนี้ยเพิ่งเริ่มเนี่ยเพิ่งเริ่มทับ
ครับครับครับ
เอามาคุมพุ่งทีเนี้ยออกมางวดหน้าก็ลูกตัวนี้ ปีหน้านะ
แต่พวกที่ลูกๆอยู่นี่ก็เป็นพ่อของตัวนู้นหมดเลย
พ่อตัวนู้น
พ่อวัวชนน่ะ
ครับ
โอ้ ก็ถือว่าลูก วัวชนนี่ก็ดีเนาะให้ผลงานดี
นี่ อายอดที่อยู่ก็เสียอาร์ตเข้าอยู่งุ้มมาตัวหันตูดไปเนี่ย
โอ้ตัวไหน
เนี่ยหันตูดมาตัวด่างเนี่ย
ตัวด่างเนี่ย
ด่างตูดเนี่ย
อ๋อนี่เป็นอานะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อยู่กับเสียอาร์ตเขาอย่างงุ้ม แม่มันอยู่ไหนแม่นั่นกูอยู่ตรงนู้น
ครับครับครับ
คนงานดีๆนั่นแหละ ไม่ได้
ลูกกระแอที่ออกไป ออกจากข้อนี่เยอะเนาะ
เยอะ
เยอะเนาะ
ส่วนมากอยู่เพิ่งทับสแกเพิ่งทับสแก
อ๋อคนเมาเยอะที่ใต้
ครับตายคุณนะ
เหรอ
ของผมค่ายทิ้งปลารอมาจับทิ้ง20 ตัว20
เหรอ
เนี่ยมาทั้งวัวลานเล่น ที่ยังก้อนนา
ครับครับครับ
ไม่เลือกแล้วรู้ปะ
ครับครับ
ใช่เกิดไม่ทัน
ครับ
ใช่เกิดไม่ทัน นี่จองไว้ด่างนี้ก็จองไว้สงกรานต์มาจับเนี่ย
เนี่ยตัวด่างนี่ด่างเล็กเนี่ย
ครับ 20,000 นะครับด่างเล็ก20,000ครับแกประมาณ10
เนี่ย
กว่าตัวรุ่นเนี่ย
ครับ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 
ที่ไปอยู่เขาก็เก่งเดี๋ยวเขาตามมาเอาน้อง
โอ้เนาะ เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ลูกแอร์
20,000
เริ่มต้นที่20,000 เลยใช่ไหม
ครับครับ
มีสูงกว่านี้ไหม
ไม่มี
ก็คือราคาเดียว
ใช่ใช้ราคาเดียว
อ๋อราคาเดียวนะท่านผู้ชมเนี่ย
ราคาเดียวนอกจากถ้าเราซ้อมแล้วเราเห็นแล้วก็ถึงเพิ่มราคา
อันนั้นวัวซ้อมอีกราคาหนึ่งพูดง่าย
ครับครับมาซ้อมก็อีกราคา
วัวซ้อมอีกราคาหนึ่งแต่วัวลูกแอร์เนี่ยก็คือ20,000นะพูดง่าย
20,000
ตัวเมียขายไหมตัวลูกแอร์นะตัวเมียขายไหม
ก็ค่ายถ้าราคาโกงกัน
20,000เหมือนกัน
ไม่ <laughs> คนราคา
คนละราคาอีกใช่ไหม เลอขั้นต่ำเท่าไหร่ตัวเมียบอกได้ไหม
ท่านตามก็ต้องมี3-4 หมื่น
เลอ
ครับ
ลูกแอร์เนี่ยนะแต่ถ้าพวกที่เป็นสาว
ครับ เต้าครับ
ใกล้เชิงอ่ะ
ใกล้เชิงก็ต้องมี
ขายไหมขายไหม
ค่ายเหมือนกัน
ตัวเท่าไหร่บอกได้ไหม
50,000 60,000ขึ้นไปครับ
50,000 60,000 เนาะอ๋อก็ราคานี้เนาะ
ครับ
อ๋อท่านใดที่สนใจก็มาชมได้เนาะ มาชมได้ที่ไร่แตงทองนะครับกำแพงแสน บ้านผู้ใหญ่แหลมนะครับเนี่ย
นก
โอ้โหเนาะ ไอ้นี่จำนวนเยอะสุดไหมเนี่ยมี
เยอะสุดแล้ว
เยอะสุดแล้วใช่ไหมมีเคยเยอะกว่านี้ไหม
ไม่มีแล้ว
อ๋อนี่ถือว่าเยอะสุดใช่ไหม
ครับ
พวกแม่ที่เป็นแม่ออกก็ที่ว่าให้ลูกไปแล้วเนี่ยไม่ขายเนาะพวกนี้เนาะ
ไม่ได้ค่ายเลย
ไม่ได้ขายเลยเนาะเก็บไว้หมดเลยเนาะ
เก็บไว้หมด
ถ้าอยากได้ก็อย่างที่บอกก็วัวใกล้เชิง
มาแบ่งนะครับใกล้เชิงมาแบ่งได้ครับครับแบ่งได้
ใกล้เชิงกับลูกแอร์สองอย่างกันนั่นเอง แบ่งได้
ครับ
นี่ก็นี่ตัวเล็กนี่พ่อวัวชนลูกวัวชนมั้งเนี่ย
ครับลูกต้น
ตัวเล็กเนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ไปดู พ่อพันธุ์ที่เป็นวัวชนอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเดี๋ยวไปดูพ่อเขาว่า เป็นยังไงเนี่ยก็ให้ลูกหลายหลายตัวที่มีผลงานเนาะอย่างไอ้ฟางนี่ก็ลูกวัวชนเนาะ
ครับ ครับลุง
ไอ้ฟาง
ครับ
เอาต
เมียมันใช่ไหมกู
รงนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก็20เลย
นี่คือพ่อพันธุ์วัวชนนะพูดง่ายเนาะเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์วัวลานเนาะ
ครับ เนี่ยพอไปฟางเนี่ย
ประวัติเป็นไงครับผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
มันก็ชน
ได้มานานเนี่ย
ได้มา ตั้งเล็กๆลงมาตั้งเล็กๆต้องปี
เล็กๆอายุวัวประมาณ 2 ปีนะ
ครับ เอามาจากใต้จนเข้าป้อยหมดแล้ว
คือผู้ใหญ่ตั้งใจจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์วัวลานเลยใช่ไหม
ตั้งใจเอามาทับเป็นงัวลานเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ตั้งใจมาชนเลย
เหรอ อืมอืม
เอามาก็ไม่ได้ชนเลยปล่อยทับงัว ลานเลย
อืม โอ้เราก็ให้ลูกไปตัวดังๆก็มีตัวไหนบ้างนะ
ตัวดังๆราคาไอ้จมวกเพชร
ก็มี จมูกเพชร
แล้วก็ไอ้ฟางทอง
ขวางทอง
ราคา3-4 แสนแล้วก็ไอ้ ด่างของล้านคนลูกโชว์
ลูกโชว์
เนี่ย
ลูกเขาหมดเลยเนาะ
อยู่หมด
อืมโอ้เนาะ เออไม่น่าเชื่อนะ พ่อพันธุ์วัวชนแล้วมาเป็น
หูฟัก
พ่อพันธุ์วัวลานแล้วลูกวิ่งกันเนาะ
ลูกวิ่งหมดทีแรกก็ไม่เชื่อว่าวิ่งเล็กมันหน้าหรอกว่าลูกมันจะวิ่งแต่ออกมาไม่น่า
เออแต่เออแต่แรงมันหนาเนาะ
เล็กมันหน้าพวกนี้นั่งหน้า
เออปกติ เออ โอ้
นั่งมาหน้า ทีแรกหนูโอ้ยมันอย่าวิ่งดิ
อืม
แต่ทีนี้หนูว่าราคามันแพงอะ
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาเป็นแสนเล็กๆ
เหรอ เพราะแต่จริงวัวชนมันแพงอยู่แล้ววัวชนเออวัวชนแพงท่านผู้ชมน่าจะทราบดี
มันแพง ถ้าชนเที่ยวต้องเที่ยวเดี๋ยวนี้ตัว4-5 แสน
เขาหมายความว่าเราวัวชนเหล่านี้ดีพอสมควร
ครับเรามันเพื่อไปกองแก๊งนะ
เหรอที่ว่าเป็นวัวชนดังๆอะนะ
ครับที่ดังๆเรา
อื
เขาดี
ม
ชน
อืม มาอยู่นี่ก็ตั้งตอนนี้ตั้งแต่2 ขวบตอนนี้ก็กี่ปีแล้วเนี่ยเนาะตั้งแต่
ตก 20อ่ะ
เกือบ20 ปีเนาะอายุวัวก็เกือบ20เนาะ
ครับ เกือบ20อ่ะ
แต่ยังทับได้อยู่ใช่ไหม
ยังทับได้อยู่
โอ้เนาะ
นี่มาทับแม่แก่
นี่เนี่ยสองตัวนี้เอามาทับเราเอามาอะไรเนี่ย
ๆเอามาทับ
อ๋อให้เขาทับใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แม่แก่ๆแม่เด้อ
นี่ก็แม่เดิดใช่ไหมเนี่ย แม่เดิด
นั่งเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยต้องกินอาหาร
เนี่ยครับ เขามีชื่อไหมเนี่ยมีชื่อไหม
เล่า ฟักทอง
ฟักทองเนาะเนี่ยพ่อพันธุ์วัวลาน
ครับ
แล้วก็
หู มันฟักไง
อ๋อเออหูไม่ใหญ่เนาะ เออ
เข้าหมดแล้ว เฮี้ยนหมดแล้ว
อืม เขาหลุดนี่เนาะเขาหลุดมัน
ครับติดกินข้าวหลุดหมด
20 กว่าปีท่านผู้ชมเนี่ย20 กว่าปี เนี่ย
ใครว่าไม่วิ่งนู่นไม่เชื่อหรอกวิ่ง
เออเนาะ
คนเอามาไม่ไหม้ก็ว่าจะวิ่งนึแต่ก็ให้ลูกมาเก่งทุกตัว
อืม นี่ก็ไอ้ฟางกับลูกเขาหน่อยไอ้ฟางหน่อย
ครับ ฝ่าเสียอาเขาค่ายให้สจทั้ง4 แสนตก4 แสน
อืมอืม
ไอ้หมวกเพชรก็ค่ายไป3-4 แสน
อืมอืม
โอ้ ไอ้โชว์ก็3-4 แสน3-4 แสนอย่างนั้นนะลูกมัน
หลักแสนขึ้นอัพอะ
ครับหลักแสนหนึ่ง
โอ้ เราก็ถือว่าเป็น พ่อพันธุ์วัวชนเอามาทำเป็นวัวลานแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ ครับความสำเร็จเลย
อืม เออ ลูกเขาก็ที่อยู่ในคอกเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ลูกเขาอะเนาะตัวนั้นนะ เออเนาะ นะครับ คงไม่ขายเนาะเก็บไว้
ไม่ค่ายเก็บไว้
ไม่ขายเก็บไว้เนาะ
ต้องเก็บไว้
เก็บไว้ให้เขาเสียที่นี่นะพวกนี้เนาะ
ไว้เสียมันก็รุ่นใกล้ๆเคียงกับลูกชาย
อืม
ลูกสาวเขา เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
อืมครับครับครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือพ่อพันธุ์วัวลาน
ครับ
นะครับของผู้ใหญ่แหลมไร่แตงทอง นะครับ